สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะอยู่กันในคลิปรีวิวตัวละครปลดเลเวล เก้าสิบ พร้อมกับอาวุธ LD ของ Thancred นั่นเองนะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเวลาเราก็มาเริ่มรีวิวตัวละครกันดีกว่านะครับ สำหรับตัวละคร Thancred นะครับก็ หลังจากที่ได้ rework มาแล้วนะครับ ก็สามารถทำ damage ได้ดีขึ้นนะครับ ในยุคเลเวล เก้าสิบ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวละครกันนะครับ ก็เริ่มจากเกราะฟ้านะครับ สำหรับเกราะฟ้าเนี่ย ถ้าเราเป็นคนที่อวยตัวละคร Thancred นะครับ แล้วเราต้องการที่จะ ทำ damage ให้ได้สูงสุด ก็จำเป็นที่จะต้องทำเกราะฟ้าเท่านั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้อวย แล้วก็ทรัพยากรมีน้อยเนี่ย เราก็สามารถใส่แค่เกราะลูฟิเนียธรรมดาแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ความอวยของแต่ละคนนะครับ ต่อมาก็มาดู type การโจมตีนะครับ ยกเว้นอ่า skill อี เอ็กซ์ นะครับ ที่เป็นการโจมตีด้วยเวทมนต์นะครับ นอกนั้นก็จะเป็นอ่าการโจมตี damage กายภาพระยะใกล้หมดเลยนะครับ ต่อมาก็มาดูกันที่ เอ เอฟ นะครับสำหรับ เอ เอฟ เนี่ยก็แนะนำเป็น Attack หนึ่งร้อยแปด คู่กับ Max Wave สามร้อยสามสิบ เท่านั้นนะครับ แล้วก็อันต่อมาก็จะเป็น passive อสูรแนะนำทั้ง สิบ ตัวนะครับ ก็ตามรูปเลยนะครับ ก่อนที่เราจะดูรายละเอียด skill นะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ Special Buff ที่เป็นรูปคัมภีร์บนหัวนะครับ แล้วก็ buff จาก skill LD กันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากอ่า Special Buff คัมภีร์นะครับ ชื่อว่านินกินะครับสำหรับ Special Buff อันนี้นะครับ จะมี stack สูงสุดคือขั้น ห้า นะครับ แล้วก็ถ้าเกิด stack เนี่ย เกินขั้น สาม ขึ้นไปนะครับ จะทำให้ command ตี Brave นะครับเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันตี Brave นินกินะครับ แล้วก็ skill อี เอ็กซ์ นะครับ เป็นเวอร์ชันบวกนะครับ ซึ่ง skill อี เอ็กซ์ เวอร์ชันบวกกับไม่บวกเนี่ย ก็ต่างกันในจำนวนฮิตที่โจมตีนะครับ แล้วก็ อีกอันนึงก็จะเป็น buff จาก skill LD นะครับ ก็คือ buff W อันนี้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆสังเกตดูที่มุมล่างขวานะครับ มันจะมีจำนวนขั้นอยู่ ซึ่งขั้นอันนี้ก็อยู่ที่ขั้น ห้า เหมือนกันนะครับ หลังจากที่ buff จาก skill LD นะครับ เป็นขั้น ห้า นะครับ ขั้นสูงสุด จะเปลี่ยน command ตีเลือดให้เป็นเวอร์ชัน T แบบนี้นะครับ การที่จะทำให้ขั้นของ buff จากสกิล LD เนี่ยเพิ่มขึ้น ก็แค่ให้ทานเคสนะครับได้ turn หนึ่ง turn นะครับก็จะเพิ่มขึ้น หนึ่ง ขั้นนะครับ หรือกดสกิล LD นะครับก็จะทำให้ขั้นเนี่ยเป็นขั้น ห้า ทันทีนะครับ ส่วน Special Buff ที่เป็นรูปคัมภีร์ก็เดี๋ยวไปดูรายละเอียดสกิลกันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็สำหรับตัวทานเคสเนี่ยต้อง combo กับ debuff นะครับที่เป็น debuff พิษแบบนี้นะครับ หรือ debuff Zap นะครับ ซึ่งถ้าเกิดอ่า monster มี debuff นี้บนหัวนะครับ จะทำให้การโจมตีของทานเคสนะครับ โจมตีแรงขึ้นทุกสกิลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย debuff พิษสำคัญกับตัวทานเคสมากนะครับ เราก็มาดูรายละเอียดสกิลกันต่อเลยนะครับสำหรับสกิลแรกที่จะกดให้ดูก็คือสกิลตีเลือดเวอร์ชัน สาม เลยนะครับ เพราะว่าเริ่มเกมมาเนี่ยตัว buff จากสกิล LD เนี่ยเป็นขั้น ห้า อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มกันที่ command ตีเลือดเวอร์ชัน สาม อันนี้นะครับสำหรับ command นี้นะครับจะทำการตี Brave จำนวน หก ฮิตนะครับแล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือก โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด สาม ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด สองร้อยเปอร์เซ็นต์หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการเด้ง Brave คืนตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี Damage ที่ทำได้นะครับ แล้วก็เป้าหมายหลักเนี่ยจะโดน damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เป้าหมายข้างจะโดน damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ หลังจากนั้นนะครับจะทำการแปะ debuff T นะครับให้กับ monster ทั้งหมดจำนวน สี่ turn ส่วนตัวทานเคสเองนะครับ จะได้ buff บนหัวตรงนี้นะครับบวกหนึ่งนะครับ แล้วก็หลังจากที่โจมตีนะครับ ตัวทานเคสเองจะได้ turn ต่อทันทีและไม่เสีย action ตรงนี้นะครับ แล้วก็ buff จากสกิล LD ก็จะลดขั้นจากขั้น ห้า เหลือขั้น หนึ่ง นะครับ ตามที่ผมจิ้มค้างไว้ให้ดูนะครับ แล้วก็ตัว command ตีเลือดก็จะกลับเป็นเวอร์ชันปกตินะครับ ทีนี้เรามาดู command ตีเลือดเวอร์ชันปกติกันนะครับสำหรับ command ตีเลือดปกติเนี่ยก็ทำการตี Brave สาม hit แล้วก็ตีเลือดนะครับ สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็จะเพิ่ม Special Buff นะครับคัมภีร์นะครับ บวกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะเรียกเป็นคัมภีร์นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันที่สกิลหนึ่งนะครับสำหรับสกิลหนึ่งเนี่ยจะทำการตี Brave จำนวน แปด ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือก โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด สอง ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ ตัวทานเคสเองจะได้รับ buff เพิ่มค่า Attack จำนวน แปด turn นะครับ แล้วก็เพิ่มคัมภีร์บวก สอง นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดู debuff ก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับ debuff T ที่ได้จากการกด command ตีเลือดนะครับ อย่างแรกนะครับ เพิ่มค่า เอช พี Damage นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็มีแค่ความสามารถเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ skill สองต่อเลยนะครับสำหรับ skill สองเนี่ยจะทำการตี Brave จำนวนหกฮิตนะครับแล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือก โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมดสองครั้งนะครับ สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป้าหมายหลักจะโดน damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เป้าหมายข้างจะโดน damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับจะทำการแปะ debuff พิษให้กับ monster ทุกตัวนะครับจำนวนหก turn ส่วนตัวทานเคสเองนะครับจะได้รับ buff เพิ่มค่า max Brave นะครับจำนวนแปด turn และได้คัมภีร์บวกสองนะครับ นี่นะฮะ ทีนี้เราก็มาดูอ่า command ตี Brave นะครับใน เวอร์ชันนินกินะครับสำหรับ command ตี Brave เนี่ยอย่างแรกเลยนะครับ จะทำการตี Brave จำนวนห้าฮิตนะครับแล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือก หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการแปะ debuff พิษเป้าหมายใส่เป้าหมายที่เราเลือกไว้นะครับแล้วก็ ลดคัมภีร์ไปนะครับลบสามนะครับ หลังจากนั้นนะครับตัวทานเคเองจะได้ turn ต่อทันทีและไม่เสีย action นะครับก็จะเหมือนกับ command ตีเลือด ที่เป็นเวอร์ชัน T นะครับ ทีนี้เนี่ย เราก็มาดู command skill อี เอ็กซ์ ต่อเลยนะครับซึ่ง ถ้าเกิดเราเลือกใช้ command ตี Brave หรือ skill อี เอ็กซ์ อันใดอันหนึงนะครับ จะทำให้ Special Buff เนี่ยมันลดลงเหลือหนึ่งแล้วก็ skill อี เอ็กซ์ จะเป็นเวอร์ชันธรรมดาไม่ใช่เวอร์ชันบวกแบบตอนนี้นะครับ มาฮะเราก็มาต่อกันที่ skill อี เอ็กซ์ นะครับสำหรับ skill อี เอ็กซ์ เวอร์ชันบวก จะทำการตี Brave นะครับจำนวนสี่ฮิตแล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือกนะครับโดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมดสี่ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด สองร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับจะทำการเด้ง Brave คืนตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของ เอช พี Damage ที่ทำได้ แล้วก็เป้าหมายหลักเนี่ยจะโดน damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เป้าหมายข้างจะโดน damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับจะลดคัมภีร์ ลบสามนะครับ เดี๋ยวต่อมาก็จะเป็น skill หกสิบห้ากับ skill LD แล้วนะครับ สำหรับตัวทานเคสก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะฮะ จะง่ายๆนะครับเห็นไหมครับว่าหลังจากที่ Special Buff เนี่ยคัมภีร์เนี่ยมันลดลง ลดลงต่ำกว่าสามนะครับ Command ตี Brave กับ Command Skill อี เอ็กซ์ จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เรามาดู skill หกสิบห้า กันนะครับสำหรับ skill หกสิบห้า เนี่ยอย่างแรกเลยนะครับจะทำการตี Brave สี่ hit นะครับแล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือก หลังจากนั้นนะครับจะทำการแปะ debuff พิษให้กับ monster ทั้งหมดนะครับจำนวนหก turn นะครับ แล้วก็ความสามารถนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เพิ่มค่า Attack นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อย่างที่สองนะครับเพิ่มค่า Brave Damage Limit นะครับอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็คือความสามารถของ skill หกสิบห้า นะครับ ต่อมาก็จะเป็น skill LD นะครับสำหรับ skill LD เนี่ย จะทำการตี Brave จำนวนสามฮิตนะครับแล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือกโดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมดหกครั้งนะครับ สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับจะทำการเด้ง Brave คืนตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี Damage ที่ทำได้ในแต่ละชุดนะครับ แล้วก็โจมตีหลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับตัวทานเคสจะได้รับ buff W พร้อมกับ อัพขั้นเป็นขั้นห้าทันทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของ buff จาก skill LD กันนะครับ นี่นะครับ สำหรับความสามารถของ buff W นะครับอย่างแรกนะครับเพิ่มค่า Brave Damage นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สองนะครับเพิ่มค่า เอช พี Damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อย่างที่สามนะครับเพิ่มค่า Overflow นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ ถ้าเราโจมตี monster ที่มี debuff T อยู่บนหัวนะครับจะสามารถเพิ่ม Brave Damage อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่ากับว่าตัวทานเคสจะเพิ่ม Brave Damage หกสิบเปอร์เซ็นต์ จาก buff W นะครับ เราก็มาดูกันที่ Core Ability ของทานเคสกันต่อเลยนะครับ สำหรับ Core Skill สอง นะครับอันนี้นะครับก็ไม่มี F Special Effect นะครับออกมาโจมตีและทำการแปะ debuff พิษให้กับ monster ทุกตัวนะครับจำนวนสี่ turn นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวต่อมาเรามาดู Core Ability Skill LD กันนะครับสำหรับ Core LD เนี่ยจะมี Special Effect ทั้งหมดสาม turn นะครับ ความสามารถที่ได้นะครับเพิ่มค่า Brave Damage นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สองนะครับเพิ่มค่า เอช พี Damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ความสามารถที่สามนะครับเพิ่มค่า Overflow นะครับอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็คือความสามารถของ Core Ability Skill ปกติและ Skill LD ของทานเคสนะครับ เราก็อยู่กันในช่วงสุดท้ายของคลิปรีวิวแล้วนะครับ นั่นก็คือวิธีการเล่นทานเคสเบื้องต้นนั่นเองนะครับ สำหรับ turn แรกของทานเคสนะครับ จะมี skill ฟรีนะครับ ให้เรากด skill หกสิบห้าไปนะครับ นี่นะฮะ หลังจากที่เราแปะ debuff พิษไปแล้วนะครับ เราก็สามารถกด command ตีเลือดได้เลยนะครับ เพราะเราจะได้ turn ต่อทันทีอยู่แล้วนะครับ อ่า ตอนนี้ที่เหลือเนี่ยก็สามารถกด skill หนึ่ง skill สอง หรือว่าจะกด skill LD ก็ได้ อันนี้แล้วแต่ หน้างานอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า ก็โจมตีไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเร่งเกรด อี เอ็กซ์ สักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เร่งตัว buff ด้วยนะฮะ ตอนนี้คัมภีร์ก็เป็นสี่แล้วนะครับ เดี๋ยวจังหวะนี้นะครับ ผมจะสมมุตินะครับว่า ตอนนี้เนี่ยเกรด อี เอ็กซ์ มันเต็มพอดีนะครับ พร้อมกับ คัมภีร์เนี่ย มันมากกว่าสามนะครับ แล้วก็มี command ตี Brave ที่เป็นนินกินะครับ กับตัว skill อี เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยถ้าเป็นผมเองเนี่ยผมจะชอบกด skill อี เอ็กซ์ มากกว่าตัว command ตี Brave นะครับ ยกเว้นแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการที่จะโจมตีสองครั้งนะครับ ในกรณีแรกเอาแบบโจมตีสองครั้งนะก็คือต้องกดนินกิไปก่อนนะครับ อ่าหลังจากกดนินกิไปแล้วนะครับ เราจะได้ skill ฟรีอีกหนึ่งครั้งนะครับ เราก็สามารถ กด skill หกสิบห้าแบบนี้ได้นะครับอ่า หลังจากที่เรากด หกสิบห้า ไปแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ย ตัว buff LD เนี่ยมันเหลือหนึ่ง turn พร้อมกับเป็นขั้นห้านะครับ เราสามารถกด command ตีเลือดแบบนี้ต่อได้เลยนะครับ เรียกว่าทำ damage อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ กด skill อี เอ็กซ์ ต่อเลยนะครับ ก็จะเป็นการทำ damage ได้ค่อนข้างดีนะครับ ในแบบนี้นะครับ อันนี้คือแบบแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแบบที่สองกันนะครับ จริงๆแล้วตัวทานเคสก็เล่นไม่ยากเท่าไหร่นะครับ อยู่ที่ หน้างานด้วยนะครับ ว่าเราไปเล่นด่านแบบไหนนะครับ ถ้าเราเจอด่านที่ ฝั่ง player เนี่ยออก action แล้ว แล้วลูกแก้วเนี่ยลดเยอะเนี่ย เราก็ใช้แบบที่หนึ่งไม่ได้นะครับ เราอาจจะต้องเล่นแบบที่สองแทนนะครับ ก็เหมือนเดิมนะฮะ แปะ skill ไปก่อนนะครับ หลังจากแปะเสร็จแล้วก็ <laughs> ลืมนะฮะ ผมลืมกด command ตีเลือดก่อน แล้วก็กด skill หนึ่งนะครับ ก็กดไปนะฮะ เมื่อกี้ลืมจริงๆนะครับ ก็โจมตีต่อเลยนะฮะ ให้ คัมภีร์มันเพิ่มมากกว่าสามก่อนนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ เกรด อี เอ็กซ์ นะฮะ ตรงจุดนี้นะครับ ถ้าเราไม่ได้ต้องการ skill ฟรีนะครับ เราก็สามารถกด skill EX ได้เลยนะครับ เราจะได้ทำการตีเลือดทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับ ถ้า ไม่ใช่เวอร์ชันบวกมันก็ตีเลือดแค่ สาม ครั้งนะครับ เหมือนกับรายละเอียดที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับ อันนี้เนี่ยอยู่ที่หน้างานล้วนๆด้วยนะครับ ว่าหน้างานเป็นยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นมันไม่ตายตัวนะครับ ต้องดูหน้างานด้วยนะครับ แล้วก็คอยดู buff ต่างๆนะครับ ซึ่งก็จะมีแค่ buff จาก skill LD นะครับ กดครั้งเดียวนี่คือลืมยาวเลยนะครับ เพราะว่ามันได้ตั้ง สิบหก turn นะครับ แต่ว่าทำไมมันถึงให้ สิบหก turn นั่นก็หมายความว่าถ้าเราเล่นแบบตอนแรกที่ผม เล่นให้ดูครั้งแรกเนี่ย buff มันก็จะหมดไวขึ้นนะฮะ เรียกได้ว่า turn หนึ่งของทานเคสถ้าทำแบบจัดเต็มแบบที่ผมทำเนี่ย ก็เสียไปประมาณ สี่ turn เลยนะครับสำหรับ buff จาก skill LD นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันถึงให้ buff มาเยอะแบบนี้นะครับ สำหรับการเล่นทานเคสเนี่ยก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองปรับใช้เอานะครับว่าจะเล่นแบบ แบบที่หนึ่งหรือว่าจะเล่นแบบที่สองนะครับ อันนี้อยู่ที่ด่านด้วยนะครับ แล้วก็อยู่ที่เงื่อนไขของบอสด้วยนะครับ ส่วนที่ผมเล่นให้ดูแบบที่หนึ่งกับกับแบบที่สองเนี่ยเป็นแค่วิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับ ที่เหลือก็ให้เพื่อนๆเนี่ยไป adapt ใช้เล่นต่อกันเองนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับ โดยการกดไลค์ผมนะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปรีวิว ทานเคสเลเวล เก้าสิบ พร้อมกับ LD ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ